สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาชำต้นวาสนากันค่ะ ซึ่งต้นวาสนานะคะ พอต้นมันยาวมากๆแล้วนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเกะกะบ้างนะคะ คนส่วนมากก็จะตัดทิ้งค่ะ แต่ว่าด้วยความเสียดายเนาะก็ขออนุญาต มาเลื่อยเอา ต้นของวาสนานะคะ ไปปักชำ อันนี้หลังจากเลื่อยเสร็จก็จะเหลือแต่ใบแล้วก็กิ่ง อันนี้ก็จะเอาไปชำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดู กิ่งที่เราเลื่อยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเราเลื่อยเสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะเรียงไว้นะคะ ตรงปลาย ให้ดูนะคะ อันนี้คือตัวที่เราเลื่อยเสร็จแล้วนะคะเลื่อยเสร็จ หลายอันเลย อันเล็กๆนะคะ เราก็จะวางไว้ใน กระมังที่เล็กๆ อันเล็กๆนะคะ ก็จะวางกระมังเล็กๆเรียงไว้นะคะ เรียงไว้ อันใหญ่ ค่ะ หลังจากที่เราผสมน้ำส้มควันไม้นะคะ กับน้ำเปล่านะคะ ในอัตราส่วน 1 ช้อนชานะคะ ต่อน้ำ 1 ลิตร หรือจะ 5 ลิตรแล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่า ไม่ทำให้ต้นไม้เสียหายเนาะ เราก็แช่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า กี่วันนะคะจะออกรากนะคะ ถ้าออกรากแล้วเราก็เอาไปชำได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ